สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้พบพ้อกันตอนเช้าๆ นะครับพี่น้อง เอาควายออกล่าม ได้ยินเสียงพระทางโขง ก็คือช่วงเช้าๆ นะครับ มื้อนี้เราอยู่ที่ทุ่งนาเหมือนเดิม มื้อนี้มาล่ามใส่เฟืองเลยพี่น้อง เอากินมาอย่างเดียวครับมื้อนี้ นี่ครับ มาล่ามใส่ฟางนะครับ ที่รถเกี่ยว พี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าๆ เนาะ เล็มเฟืองดี กินเฟืองดีนะครับ ควายในคอกของเรา นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ดี กินดีขนาดไหน แซ่บบ่ มาเบิ่งเอาพี่น้อง ดูดาวเรือง เบิ่งดาวเรืองกินเฟืองพี่น้องพุ้นนะ นี่ครับ ตอนเช้าๆ นะครับ เช้าๆ รุ่งเรืองหาเลาะกินอย่างคักโหน นี่แหละพี่น้อง ภาพบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ทักทาย เรามาดูไอ้ตัวเล็ก ทองเอก ทองเอกอะหาเล็มเฟืองเล็มหญ้าคือกันพี่น้อง แม่มณีโคตร มณีโคตรกะเบิ่งพี่น้อง กินเฟืองดี ตอนมาที่แรกๆ เนี่ย เฟืองก็บ่กิน หญ้าก็บ่เล็มนะครับ ตอนนี้ห้าวใส่ห้าวใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นี่ แม่ต้นข้าว กินเฟืองดีคือกันพี่น้อง นี่ กองไว้ให้กินแหละ มาดูเขากิน ม่อน ล่ามไว้นี่ละพี่น้อง มื้อนี้ ตอนเช้าๆ เนาะ ภาพบรรยากาศ ทักทายพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ มื้อนี้เฮาก็มาอยู่กับวิถีควายของคนเลี้ยงควายคือเก่านะครับ ดอกคูณกับเพิ่มพูน พุ้นลูกเพิ่นอยู่พุ้น เล็มหญ้า เล็มเฟืองคือกันนั่นล่ะพี่น้อง ตอนเช้าๆ มื้อนี้นะครับ กินเฟืองอย่างเดียว ก็มีหญ้าอยู่ดอก หญ้าหวายนะครับ ทักทายพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ ภาพบรรยากาศตอนเช้าๆ ยามมื้อเช้าก็เย็นนะครับ แต่ว่าช่วงสายๆ มานี่ฮ้อน ไปหาบ่ายนี่ครับ ฮ้อนคัก แต่ว่ายามมื้อแลงมานี่หนาวเย็น นี่ลมพัด นี่ล่ะภาพบรรยากาศเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ นี่ ปัญหาหลายอย่างนะครับ ผลกระทบกับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ เฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่าราคามันตกต่ำเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็สู้ๆ ไปครับพี่น้อง สู้ๆ ไปสู่คู่สู่คนครับ นี่ เป็นกำลังใจให้คือกันครับ นี่ เล็มไป เฮาสู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ มื้อหน้าพบพ้อกันใหม่กับผมพายุเขยภูไทเขาวง มื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ